การเลี้ยงดูในวัยเด็กมีผลต่อความสัมพันธ์ตอนที่เราโตขึ้นไหมคะ
จริงๆก่อนที่เราจะตอบคำถามได้เนาะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ในวัยเด็กเนี่ยมีผลต่อความสัมพันธ์ตอนที่เราโตขึ้นไหมเนี่ยเราอาจจะต้องมองย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงดูของพ่อแม่หรือว่าการเลี้ยงดูในวัยเด็กของเราเนี่ยมันมีผลต่อการพัฒนาตัวตนของบุคคลบุคคลหนึ่งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยมันมีผลอย่างยิ่งเนาะต่อการพัฒนาตัวตนของเราไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการเห็นคุณค่าในตัวเองหรือที่เราเรียกว่า self-esteem เนาะแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองหรือว่าที่เราเรียกว่า self confidence เราลองมองย้อนกลับไปตอนที่เราเด็กๆแล้วเราทำอะไรได้ดีไม่ว่าจะเป็นการที่เราเรียนหนังสือได้ดีแข่งกีฬาชนะเวลาที่พ่อแม่เนี่ยให้คำชื่นชมเราหรือว่าแสดงความดีอกดีใจเนี่ยมันก็จะสะท้อนว่าจริงๆพ่อแม่ยอมรับในตัวเราแล้วก็เห็นคุณค่านะว่าเราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ตรงนี้มันก็จะเป็นการพัฒนาให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความมั่นใจว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีพอในขณะที่ถ้าสมมตินะคะพ่อแม่บางคนเนี่ยเวลาที่ลูกเรียนหนังสือได้ดีประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างแต่พ่อแม่กลับไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้ react อะไรใดๆต่อการที่ลูกเอาสิ่งต่างๆมาบอกเอ้ยแม่หนูทำได้นะหนูโอเคกับสิ่งนี้นะแล้วพ่อแม่ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยเนี่ยมันกลายเป็นว่าเด็กคนนึงก็จะเริ่มรู้สึกมี self-doubt แล้วก็รู้สึกสงสัยในคุณค่าตัวเองว่าตกลงสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันดีพอไหมมันโอเคหรือเปล่าก็กลายเป็นว่าเด็กก็จะรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันอาจจะไม่ได้ดีพอขนาดนั้นที่พ่อแม่จะสนใจเพราะ reaction ที่เป็นการเพิกเฉยของพ่อแม่นะในทางตรงข้ามเลยถ้าสมมติว่าในกรณีที่เด็กคนนึงถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่อาจจะพ่อแม่เนี่ยไม่ให้การชื่นชมหรือไม่ให้รับการยอมรับเลยพ่อแม่อาจจะต่อรองวางเงื่อนไขกับสิ่งต่างๆว่าถ้าลูกทำตรงนั้นตรงนี้ได้ดีนะลูกถึงจะได้รับการยืนยันจากพ่อแม่ว่าลูกเป็นเด็กที่น่ารักลูกเป็นเด็กที่ดีพอก็กลายเป็นว่าเด็กคนนึงอาจจะพัฒนาการ please คนอื่นหรือว่าการที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับความรักของคุณพ่อคุณแม่เด็กกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะวิตกกังวลว่าจริงๆถ้าเขาทำอะไรไม่ตรงกับตามความต้องการของคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะไม่ได้รับความรักก็ได้พอเป็นอย่างนี้ค่ะเด็กกลุ่มนี้ก็จะพัฒนา low self esteem เนาะหรือว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเด็กกลุ่มนี้โตขึ้นมาแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ก็กลายเป็นว่าเขาก็อาจจะรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขาดีพอหรือเปล่าในความสัมพันธ์หากเขามีโอกาสได้ไปอยู่ใน toxic relationship หรือว่าอยู่ในคู่รักที่ไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการอาจจะพูดจาไม่ดีหรืออะไรแทนที่เขาจะกล้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะต้องอยู่กับความสัมพันธ์นั้นๆเพราะเขารู้สึก มันเป็นความผิดที่ฉันหรือเปล่านะฉันไม่ดีพอหรือเปล่านะคู่ของฉันถึงทำกับฉันแบบนี้แต่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าตัวเองมากพอว่าเขาไม่ deserve หรือว่าเขาไม่ควรได้รับการกระทำที่ไม่เหมาะสมแบบนี้จากคู่ของเขาถ้าโดยสรุปเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงดูของพ่อแม่ค่ะส่งผลอย่างยิ่งต่อการพัฒนา self-esteem ของคนคนหนึ่งหรือว่าพัฒนาการเห็นคุณค่าในตัวเองของคนคนหนึ่งแล้วการเห็นคุณค่าในตรงนั้นเนี่ยก็จะพัฒนาหรือว่าส่งผลต่อการมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆในตอนโตขึ้น
ขยายความเพิ่มเติมหรือว่ายกตัวอย่างเพิ่มเติมได้ไหมคะว่า Self-Esteem เนี่ยมีผลต่อความสัมพันธ์ยังไงบ้าง
จริงๆ ก่อนที่เราจะไปดูเนาะว่า self-esteem เนี่ยมีผลต่อความสัมพันธ์ยังไงเนี่ย จริงๆ อยากให้ลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตก่อน หรือว่าที่เรียกว่า defense mechanism ค่ะ ว่ามันเชื่อมโยงกับการมี self-esteem แล้วก็ self-esteem เนี่ยส่งผลต่อความสัมพันธ์ยังไงได้บ้างเนาะ เรายกตัวอย่างเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันง่ายๆก่อน เวลาที่เราวิ่งออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราขี่รถ แล้วเราเกิดบังเอิญว่าเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยลองสังเกตเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะมีอุบัติเหตุคือแขนหักขาหัก ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง ไม่มีการที่ใครรถล้มแล้วส่วนใหญ่จะหัวแตก ส่วนใหญ่จะแขนหักก่อนเลย เหตุผลที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าคนเราเนี่ยจะมีกลไกการป้องกันตัวเองทางร่างกาย เราจะเอาส่วนที่แข็งมาป้องกันส่วนที่อ่อนที่สุดก็คือหัวหรือสมองของเราที่มีส่วนสำคัญนะกลายเป็นว่าเวลาที่เราสะดุดหกล้ม หรือว่าขับรถไปแล้วมันเหมือนกับว่ามันจะต้องแบบเกิดอุบัติเหตุที่หัวเราจะต้องกระแทกเนี่ยกลายเป็นเราต้องยกมือเนี่ยมาป้องกันส่วนที่เปราะบางของเราก็คือสมองของเรา จริงๆแล้วทางร่างกายของเราเนี่ยก็มีกลไกการป้องกันตัวเองแบบนี้เหมือนกัน ที่เรียกว่า defense mechanism นะคะหมายความว่าเวลาที่เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีพอเนี่ยเราก็จะมีการ develop กลไกการป้องกันตัวเองทางจิตตรงนี้เนี่ยขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัว เพื่อป้องกันไม่ให้เราได้รับความบาดเจ็บทางจิตใจเนี่ยมากจนเกินไป ที่มันส่งผลกระทบอย่างนี้ก็คือกับ self esteem ก็คือคนที่มี high self esteem ค่ะหรือว่าคนที่มีการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยที่สูงเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยได้ใช้กลไกการป้องกันตัวเองทางจิตตัวนี้มาใช้ในการมีความสัมพันธ์ นั่นหมายความว่าคนที่มี high self esteem หรือว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองที่สูงเนี่ยมักจะรู้ว่าตัวเองดีพอแล้ว รู้ว่าตัวเองมีค่าพอที่จะถูกรักหรือให้ความสำคัญ เวลาที่เขามีความสัมพันธ์ค่ะกลายเป็นว่าเวลาที่คู่ของเขาเนี่ยแสดงปฏิกิริยาที่ไม่ดีใส่ หรือแสดงท่าทางที่ไม่ดีใส่เนี่ยคนที่มี high self esteem เนี่ยจะสามารถพูดหรือแสดงความรู้สึกออกไปตรงๆได้เลยว่า เฮ้ยฉันเสียใจนะฉันไม่ชอบสิ่งนี้ที่คุณทำนะโดยที่เขาจะไม่ได้เดาในตัวเองหรือไม่ได้สงสัยในตัวเองว่าเฮ้ยทำไมคุณมาว่าฉันแต่มันจะเป็นการสื่อสารที่ดีที่เหมาะสมในทางตรงกันข้ามเราแบ่งคนที่เป็นการเห็นคุณค่าตัวเองที่ต่ำหรือว่า low self esteem ออกเป็น2กรณีก่อนเนาะกรณีแรกเลยคือกรณีที่ไม่ใช้กลไกการป้องกันตัวเองคนที่ low self esteem หรือการที่มีการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำกลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีคุณค่าพอที่จะถูกรักนะไม่ได้ดีพอที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ขนาดนั้นเวลาที่คู่ของเขาเนี่ยแสดงปฏิกิริยาที่ไม่ดีใส่หรือว่าตำหนิต่อว่าเขากลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้ก็จะตำหนิต่อว่าตัวเองเรารู้สึกแย่กับตัวเองว่าฉันไม่ดีพอใช่ไหมฉันไม่ได้มีคุณค่าพอที่อยู่ในความสัมพันธ์ใช่ไหม หรืออาจจะพัฒนาการ please หรือการทำตามใจคนรักของเราหรือว่าคู่ของเราให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อที่เขาจะได้มายืนยันว่าอ๋อฉันเป็นคู่ที่ดีฉันเป็นคนที่เหมาะที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ ในกรณีที่2เนี่ยถ้าคนที่เป็น low self esteem หรือว่าคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำและมีการใช้กลไกการป้องกันตัวเองขึ้นมา เขาอาจจะมีการพัฒนาหรือว่าสร้างกำแพงขึ้นมาค่ะว่าเฮ้ยฉันไม่ลึกๆเนี่ยฉันรู้ว่าฉันไม่ดีพอ แต่ฉันจะเว้นช่องว่างไม่ให้คนที่เป็นคู่เนี่ยเข้ามาได้ใกล้หรือรู้จักหรือเปิดเผยตัวตนของเขา เพราะว่าจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยเขารู้ว่าเขาไม่ดีพอ เขากลัวว่าเขาจะถูกทิ้ง เขากลัวว่าเขาจะไม่เป็นที่รัก จนกระทั่งเขาเนี่ยสร้างกำแพงว่าอย่ามารู้จักอย่ามาใกล้ฉันกว่านี้มากเลยนะ เพราะว่าถ้ารู้สึกว่ามารู้จักหรือมาใกล้ฉันมากกว่านี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไม่ชอบในตัวฉัน แล้วคุณจะทิ้งฉันในสักวันหนึ่ง กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ก็จะไม่สามารถพัฒนาไปในเชิงลึกซึ้งกว่านี้ได้ ไม่สามารถมี deep conversation หรือว่าการคุยหรือว่าสนทนาที่แบบลึกซึ้งกว่านี้ได้เลยนะหรือบางคนแบบใช้กลไกการป้องกันตัวเองที่แบบรุนแรงกว่านี้ก็คือ อาจจะใช้การที่ถ้ามีคู่ของเราต่อว่าเราปุ๊บเราก็พร้อมที่จะต่อว่าคู่ของเรากลับเหมือนกันว่าเออเธอว่าฉันเหรอเธอตำหนิฉันเหรอว่าฉันไม่ดีพอ เธอก็ไม่ดีพอเหมือนกันไง เธอก็ไม่โอเคเหมือนกัน ฉันก็พร้อมที่จะแบบสาดอารมณ์ใส่กัน จริง ๆ แล้วก็จะเห็นเลยว่าพอเราเป็นแบบนี้เราก็จะไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ จะเห็นว่าก็จะย้อนกลับไปว่าจริง ๆ แล้วน่ะถ้าเรามี low self esteem เนี่ยเราอาจจะต้องมาพิจารณาว่าการที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยเราอาจจะต้องได้รับการแก้ไขไหมเพื่อที่จะให้มีความสัมพันธ์เนี่ยที่ดีขึ้น
แล้วเราจะแก้ไขให้ self-esteem เนี่ยดีขึ้นยังไงได้บ้างคะ
เวลาที่เรารู้ตัวนะคะว่าเรามี low self esteem หรือว่ามีการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีมากนักเนาะหรือว่าอาจจะมีการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำเนี่ยเราอาจจะต้องมา พิจารณาก่อนว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยอย่างที่บอกในตอนต้นเลยว่ามันอาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่เราไม่ได้รับการยืนยันหรือว่า validate ว่าเรามีคุณค่ามากพอทำให้เราไม่ได้มั่นใจหรือไม่ได้เห็นคุณค่าว่าเราทำสิ่งต่างๆเนี่ยได้ดีแล้วค่ะ จริงๆ ถ้าสมมุติเรามองตาม theory ของ self psychology เนาะเขาจะบอกเลยว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยมีผลอย่างยิ่งที่เป็นกระจกสะท้อนให้เด็กคนนึงเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยังไงได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องย้อนกลับไปว่า เวลาที่เราจะพัฒนา self esteem ที่ดีเราอาจจะต้องมีกระจกที่สะท้อนให้เห็นก่อนว่าเราเนี่ยมีคุณค่าจริงๆนะ ผ่านจากสายตาของคนรอบข้าง หรือจากการที่เรามองเห็นตัวเองว่าเราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีพอ หลายๆคนจะมีประเด็นปัญหามากเลยว่าเราจะรักคนอื่นได้ ต่อเมื่อเราเริ่มต้นจากการที่เรารักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ซึ่งจริง ๆ มันมีความซับซ้อนกว่านั้นเลยคือ จริง ๆ เราจะเห็นคุณค่าในตัวเองได้ยังไง หรือเราจะเริ่มรักตัวเองได้ยังไง ถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีคุณค่ามากพอ หรือไม่มีกระจกที่สะท้อนให้เห็นคุณค่าและตัวตนของเราค่ะ คนที่เป็น low self esteem เนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เขาเปรียบเทียบเนาะว่าเหมือนเราอยู่นั่งอยู่ แล้วก็มีแก้วเนี่ยมาครอบเราไว้ เวลาที่เราได้รับคำชมหรือว่าได้รับ feedback ที่ดีจากคนอื่นมันจะเหมือนกันที่เราปาลูกบอลค่ะเข้ามาในแก้วตรงนี้ไอ้คำชมพวกนี้มันจะไม่ถูกซึมซับแต่มันจะเด้งออกโดยทันทีเพราะเราไม่สามารถที่จะรับสิ่งดีๆได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะเพิ่มจาก self-esteem อย่างที่บอกมันต้องเริ่มจากการที่หนึ่งเลยคือมันต้องมีคนที่สะท้อนให้เห็นว่าเรามีคุณค่ามากพอก่อนนะแล้วคนคนนั้นเนี่ยต้องสังเกตว่าใครเป็นคนให้คุณค่ากับเราเพื่อนคนรอบข้างเจ้านายหรือใครเล็กๆน้อยๆที่เขาสามารถ appreciate หรือรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เราทำได้แล้วเมื่อเวลาที่เขาชมเราหรือเขาให้ feedback ที่ดีกับเราเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ไม่ใช่มานั่งคิดว่าไม่จริงหรอกปฏิเสธสิ่งต่างๆที่งานวิจัยออกมาเลยว่าถ้าเราจะเพิ่ม self esteem ให้ดีขึ้นได้เนี่ยคำพูดง่ายๆเลยคือขอบคุณคุณเก่งมากเลยนะคุณสวยมากเลยนะไม่ต้องคิดเยอะกับคำพูดเหล่านั้นแค่พูดขอบคุณแล้วก็หยุดพิจารณาว่าเขาชมเราว่าสวยเขาชมเราว่าเก่งไม่ใช่บอกว่าไม่จริงหรอกเราไม่เก่งหรอกเราไม่สวยหรอกพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าคำชมต่างๆมันก็จะออกจากหัวเราได้ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการที่เราพิจารณาตรงนี้ยอมรับคำชมมาเป็นส่วนหนึ่งของเราสังเกตว่าใครกำลังชมเราอยู่พอเราเริ่มสะสมประสบการณ์จากคนรอบข้างแล้วว่าเฮ้ยมันมีคนที่ชมเรานะมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราจริงๆนะส่วนที่2เราก็จะเริ่มจากการที่เราจะเห็นแล้วก็รักตัวเองได้เราต้องมองเห็นบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเรามี gratitude เนาะหรือว่าความรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งขอบคุณว่าอันเนี้ยเราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีแล้วนะเราเก่งเหมือนกันนะที่สามารถทำตรงนี้แล้วประสบความสำเร็จได้เริ่มให้เครดิตกับตัวเราเองถ้าเรามีอยู่2ส่วนนี้คือส่วนที่เรามองเห็นว่าคนอื่นกำลังชื่นชมอะไรในตัวเราเราก็เห็นเราสามารถทำอะไรได้ดีบ้างเราก็เริ่มขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่ตัวเองทำเราก็จะเริ่มมีการพัฒนา self-esteem ที่ดีขึ้นได้